ฮัลโหล สวัสดีครับกลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ OSUKA นะครับ แล้วมากับ OSUKA ชุดใหญ่เลยนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ นี่คือเซต combo ช่างไฟนะครับ OCK 155-D2M2 เป็นเซตที่ OSUKA จัดขึ้นมาสำหรับช่างไฟนะครับ แต่จริงๆเนี่ยผมมองแล้วใช้ได้กับทุกช่างนะครับที่ต้องการเครื่องมือเหล่านี้นะครับเนี่ยมีเครื่องมือให้ทั้งหมด 4 อย่างเลย ทั้งเซตนี้บอกราคาก่อนเลยนะ ที่เห็นนี้นะครับมีทั้งกล่องนะครับมีแท่นชาร์จแบบ 2 พอร์ตเลยนะครับ แล้วก็มีโรตารี่นะครับ เครื่องเจียร์มีสว่านแล้วก็ไขควงกระแทกนะครับ ทั้งเซตนี้นะครับ ราคา 9,190 บาท ถ้าซื้อแยกนะครับ แพงกว่านี้ประมาณ 3-4,000 บาท และที่สำคัญเนี่ยแถมแก้ว OSUKA ด้วยนะครับ ซึ่งแก้ว OSUKA ตัวนี้เนี่ยไม่มีจำหน่าย ผมเห็นมีคนเอามาขายเหมือนกันนะ แต่มันเป็นของที่เอาไว้แจกสำหรับคนที่ซื้อสินค้า OSUKA นะครับเกิน 10,000 บาท หรือว่าสินค้าที่มาเป็นเซตแบบนี้นะครับ OSUKA ก็จะแถมแก้วแบบนี้ให้ ซึ่งแก้วนี้ผมใช้มาสักพักแล้วนะครับ ผมมีอยู่สักพักแล้วนะเห็นไหมครับโฟมนิดนึง เป็นแก้วที่เก็บความเย็นได้ดีนะครับ แล้วก็น้ำไม่หกด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเล่าแล้วกัน นี่คือเซตที่เราจะมานำเสนอวันนี้นะครับไปเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน โอเคนะครับ ผมจะเริ่มจากตัวทางซ้ายนะครับ เป็นไขควงกระแทกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบมากเลย OCID 821 ตัวนี้ประมาณ 200 กว่านิวตันเมตรนะครับ แล้วก็มีโหมดต่างๆ เยอะมาก เรียกว่าใช้กันไม่หวาดไม่ไหวนะครับ แล้วก็มี AI ในการควบคุมความเร็วอัตโนมัติให้นะครับ ตัวนี้ จะเรียกว่าเป็นไขควงกระแทกตัวหนึ่งที่ดีที่สุดตอนนี้ของ OSUKA ก็ได้ครบเครื่องนะครับ แล้วก็แรงบิดสูงพอนะสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ ไปถึงงานระดับที่สูงเลยนะครับ เพราะว่า 200 กว่านิวตันเมตรนี่เหลือๆนะสำหรับไขควงกระแทกนะครับอ๋อแล้วก็ตัวเขาเองนะครับมากับแบต2แอมป์1ก้อนนะ แล้วก็ตัวต่อมาตัวสว่านกระแทกนะครับ OCSD นะครับ802 เป็นสว่านกระแทกขนาดเล็ก แต่ตัวเนี้ยที่ผมลอง test แล้วก็ลองรีวิวเนี่ยขนาดปูนแข็งๆเนี่ยนะครับก็ยังเจาะได้แบบสบายๆนะครับเขาเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับตัวนี้แล้วเอาไปไขไปเจาะทั่วไปก็สามารถทำได้นะครับ มีที่ เก็บดอกไขควงเล็กๆตรงนี้นะครับ ไฟ LED อยู่ด้านล่างตรงนี้ นะ เนี่ยใช้งานทั่วไปเหลือๆนะครับสำหรับช่างไฟนะเอาไปไขไปเจาะเล็กๆน้อยๆได้นะครับ เจาะปูนกำแพงในบ้านเนี่ยสบายๆนะสำหรับเจ้าตัวนี้ ผมค่อนข้างชอบเลยสว่านตัวเล็ก แต่ว่ามันทำได้ค่อนข้างเกินหน้าที่นะครับ ต่อมานี่ตัวเครื่องเจียร์จุดที่ผมชอบก็คือตัวสวิตช์จะเป็นเหมือนกริปมือเลยนะครับ มี safety ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่กดตัวนี้นะครับก็ไม่สามารถนะ กดสวิตช์ได้นะครับ นี่คือ safety พอกดปุ๊บนะก็ปล่อยสวิตช์ได้ 8,500 รอบ แล้วก็ยังสามารถปรับความเร็วรอบได้ตรงนี้นะครับ ทำงานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานขัดเบาๆ ขัดสีรถ หรือว่าจะเป็นงานตัดงานเจียนะครับได้หมดเลยนะเหมาะสมนะกับการใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้มากับแบต 4 แอมป์ลืมบอกนะครับตัว 802 นะมากับแบต 2 แอมป์เหมือนกัน สุดท้ายนะครับตัวเครื่องมือสุดท้ายก็คือสว่านโรตารี่ตัวนี้ OCRS 852 นะครับเป็นตัวที่พัฒนามาจากตัว 851 มากับแบต 4 แอมป์1ก้อนตัวนี้แรงกระแทกดีนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกได้นะตอนที่ผมใช้ตัวแรงกระแทกนะมันส่งมาตรงเนี้ยนะครับรู้สึกได้เลยแต่ไม่ใช่มากระแทกมือเรานะแต่หมายถึงความรู้สึกว่ามันเกิดการกระแทกอ่ะผมโคตรชอบเลยตัวเนี้ยบอกไม่ถูกเหมือนกันตอนรีวิวผมยังแบบเอ้ยแปลกว่าตัวนี้ความรู้สึกในการกระแทกเนี่ยแปลกมากนะครับใช้สนุกดีนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเอาไปใช้ช่างไฟนะเจาะผนังทะลุไปอีกฝั่งร้อยท่ออะไรเงี้ยนะครับสบายๆเลย ในเมื่อคุณได้แบตมาทั้งหมด4ก้อนนะครับก็คือแบต2แอมป์2ก้อนนะครับ4แอมป์อีก2ก้อนเขาก็เลยนะครับแถมตัวแท่นชาร์จแบบคู่แบบนี้มานะครับเป็นแท่นชาร์จ2แอมป์ทั้งคู่เลยนะครับคุณสามารถชาร์จแบตนะครับ2ก้อนพร้อมกันนะครับแล้วก็จ่ายไฟ2แอมป์พร้อมกันด้วยทำให้เราสามารถประหยัดเวลาในการชาร์จแบตได้เยอะขึ้นมากตัวเครื่องชาร์จตัวนี้นะครับชื่อรุ่น OSCBC 103 แขวนก็ได้นะนี่แขวนก็ได้เครื่องมือทั้งหมดที่พูดถึงไปเมื่อกี้มันจะบรรจุมาในกล่องนี้นี่คือกล่องไซส์ M ของทาง OSUKA นะครับ นะจริงๆตัวนี้มันอยู่ในเซต3ชิ้นของเซตกล่องของ OSUKA นะครับนี่คือตัวกลางนะครับ ตัวนี้นะครับกล่องตัวนี้รีวิวไปแล้วนะครับฝานะมีซีลนะครับกันน้ำกันฝุ่นเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าน้ำเข้าตากฝนได้เลยเพราะฝามันมีซีลกั้นนะครับแถมมันครอบเข้าไปอีกนะเนี่ยเครื่องมือ4ตัวที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับสามารถบรรจุอยู่ในนี้ได้หมดรวมถึงเครื่องชาร์จด้วยนะรวมถึงเจ้าแก้วตัวนี้ด้วยนะครับนะอยู่ในกล่องตัวนี้หมดเลยนะครับ นะเพราะว่ากล่องตัวนี้ค่อนข้างจะ กว้างแล้วก็ลึกสบายๆเลยนะครับ กล่องเองเนี่ยรับน้ำหนักได้ถึง 25 กิโลนะครับแล้วก็รวมแล้วเนี่ยไม่เกิน 10 โลแน่นอนนะเพราะฉะนั้นใส่ไปในนี้ได้แบบสบายแล้วก็ยังใส่ได้อย่างอื่นได้อีกโดยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมาในชื่อเซตนะครับย้ำอีกครั้งนะมาในชื่อเซต combo ช่างไฟ OCK 155-D2M2 นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแก้วตัวนี้นะครับคุณจะได้ก็ต่อเมื่อคุณซื้อเป็นเซตแบบนี้นะครับหรือซื้อเกินหมื่นเท่านั้น OSUKA ถึงจะแถมเพราะว่าแก้วนี้ค่อนข้างจะเป็น special ผมถามว่าทำไมไม่ทำขายเขาบอกว่า เขาอยากเก็บไว้เป็นพิเศษหน่อยแต่ผมเห็นมีขายใน Shopee นะเขาน่าจะเอาตัวแถมมาขายนะครับอยู่ที่999 บาทเลยนะ <laughs> ไม่ธรรมดานะที่เอามาขายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้เป็นของแถมนะครับตัวนี้นะครับค่อนข้างจะหากันยากอยู่แล้วก็ใช้ดีนะผมชอบเปิดฝั่งนี้นะครับก็สามารถยกดื่มได้นะครับ นะถ้าเปิดฝั่งนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนเป็นหลอดนะครับดูดได้และถ้าคุณปิดสนิททั้งสองด้านนะครับคุณจะเทน้ำไม่ออกเลยนะครับนี่คือจุดที่ดีมากเนี่ยผมเอาไปแคมปิ้งนะหรือเอามานั่งรีวิวที่ shop เนี่ยนะครับเวลาผมทำล้มเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะหกเก็บน้ำได้ดีมากนะครับแล้วก็เก็บความเย็นได้ดีมีหูหิ้วด้วยนะครับแล้วดูสกรีนสวยมี2สีนะสีดำกับสีแดง นะครับก็แถมให้ไปเลยกับชุดนี้นะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะครับลองเข้าไปหาซื้อดูนะครับแล้วก็ใน YouTube นะครับก็มุมซ้ายล่างเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะแท็กผลิตภัณฑ์ไว้ให้นะครับราคาย้ำอีกครั้งนะครับราคาตัวนี้อยู่ที่ 9,190 บาทถ้าเกิดกูไปซื้อแยกเนี่ยบางตัวมันมาเป็นเซตนะครับมันอาจจะไม่มีเครื่องเปล่าคือราคามันจะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับแทนที่คุณจะได้เซตแบบง่ายๆเบาๆแบบนี้คุณต้องไปซื้อมาเป็นกล่องเป็นกล่องเงี้ยทุกตัวเนี่ยถ้าเกิดคุณไปซื้อแยกมันจะมีเครื่องชาร์จของมันหมดคุณจะได้เครื่องชาร์จมา4ตัวเลยซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ต้องใช้แต่ตัวนี้เขาแถมตัวนี้มาเนี่ยเป็นชาร์จคู่อย่างเงี้ยนะคุ้มกว่าใครที่ต้องการความสะดวกสบายของที่จัดสรรมาให้พอดีแล้วนะครับแถมกล่องคุณสามารถเครื่องยงเคลื่อนย้ายไปทำงานได้ทันทีผมว่าเซตนี้ค่อนข้างคุ้มค่าอยู่นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นช่างไฟด้วยนะช่างอื่นก็ได้นะครับเนี่ยดูจากเครื่องมือที่ใช้เนี่ยนะครับได้หลายช่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย OSUKA นี่เอาใจทุกสายช่างจริงนะไปแล้วครับบ๊ายบาย